สวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพวันนี้เราก็จะมาเล่น Left 4 Dead ภาค 2 กันนะครับ ก็เล่นกับเพื่อนผมอีกเช่นเคยครับ MeGaNoob ในคลิปนี้ก็ถ้ามีคำพูดคำจาใดที่ไม่สุภาพกับผมขออภัยในมาที่นี้ด้วยครับ เพื่อที่ถ่ายของคลิป นะครับ ถ้าหากใครชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งกด subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับโอเคครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นกันนะครับ โอเค เริ่มได้ แทงอยู่ขวา
ไป ลงไปเจอเลยอะ
แทงเหรอ
ลงไปเจอเลยแล้วบอกอยู่ เอ๊ะปอดมีเลือดปอดมีที่หิวเดี๋ยวฆ่ามัน ไอ้โง่ ต้องลงอ่ะไม่ลงก็ไม่ได้
จ็อกกี้เป็นตัวนึงวะ
ขอแล้วลงมาเจอเลย
โหเต็มกูเลย
ตัวเลย ที่สโลว์อ่ะมันไม่ช้า
ปืนหมดแล้วอะ
มัน ไหวอยู่ไหวอยู่
Hey Nick, splash fight?
โค้ชขอบคุณ
ฟันแม่งเลย
Get up! Now!
มีเลือดอยู่อันเดียวอ่ะ เดี๋ยว Hunter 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 Hunter
อุ้ย Smoker
ล็อกเกอร์ ไปด้วยไปด้วย
It doesn't hurt as bad as it looks.
เก็บปืนมาใช้แล้ว
มีเลือดอยู่อันหนึ่ง
จ็อกกี้จ็อกกี้ เห็นเลือดวะ มึงใช้เลย
เก็บอยู่แต่ว่าเดี๋ยวดูข้างบนให้ มีอันนี้ไม่ได้ใช้แล้วก็ Boomer เปิด
มันได้อยู่ไหนวะ
ขวาสุดเลยซ้ายสุดหรือขวาสุดวะ
ขวาสุดขวาสุด
มีเลือดอันหนึ่งมีเลือดอันหนึ่ง อยากให้บอทฮิวอะ
นี่บอกไว้แหละ มีปืนกูถ้าเขาบอกว่า
Going with the shotgun.
เอ16ตรงนี้อะ เก็บไปยังอะ
ฮะ
เก็บไปยังปืน
เนี่ย เดี๋ยวซองมา
บอทยังไม่ต้องฮิวมันก็ได้
Nope.
Oh yeah, that's what I'm talking about.
ใช่ป่ะก่อน
ช่วยไปช่วยนิกก่อน
เฮ้ยมาไหนอ่ะ
ปีนกำแพงข้ามอ่ะ
เฮ้ยเยอะจังวะ คุณลุงกูคนเดียวเลย เอ้า ตึกอะไรวะ
มีตัวดักหน้าแล้วเลือดเดียวหนึ่ง ไอ้โค้ชอยู่ไหนโค้ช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 อย่ามันตายนะโค้ช
ให้โค้ชแบก
ไม่ไม่เอ็งจะได้มีบอทล่อตีนไม่ใช่หรอก
Get ready. An alarm is gonna sound when we open this.
ซอมบี้มันลงมาหาผมหมดเลยเมื่อกี้เนี้ย
Ammo here!
แต่เต้ไปพักนึงเดี๋ยวกูจะยอมระเบิดล่ออะ ตอนนี้ยังไม่อะเก็บไปก่อน วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย ไปอย่างเดียวอย่าโดนชาร์จแต่ถ้าโดนชาร์จมันลอยไปไกลแน่
I opened it. Let's go.
เออ ยาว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  สัตว์
เฮ้ยซอมบี้เลยเยอะแยะวะ อุ้ยติด
ว่าติด
Don't stop. Let's go.
แองนะกูเนี่ย
Sons of bitches.
ตอนนี้ต้องรอบอทมาหาแล้วอะ มาตายแล้วตายเลยตายเลยตาย
ติดติดติด
อย่ายิงกูครับอย่ายิงกูกูจะตาย เอา ไม่ตัดเลย
There's a first aid kit here.
ไปเก็บเอา
ไปเลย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 ไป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 ไอ้กูน้องมันอยู่ด้านหน้า
มาเริ่มมึงอะ
Jockey!
ตามไปตรงนี้กันเลย
จ็อกกี้ จ็อกกี้อุ้ย Hunter ด้วย
ออก
Oh, thanks for that.
ไอ้กูวะ
แต่ลำบากลำบนจังวะตอนนี้
อย่างน้อยก็รอดอะจากแทงเมื่อกี้
สุดๆเลยเมื่อกี้นี้แทงอยู่ข้างล่าง
บอกแล้วลงไปเจอเลย
สปอนได้จะตีนมากเลยเมื่อกี้เนี้ย
มันเพิ่ง spawn เมื่อกี้เลยอ่ะ เนี่ยซอมบี้แม่งปีนบันไดขึ้นมาบังกูแล้วกูโดน Spitter เลือดลดเหลือครึ่งนึงเลย
Okay, Ro, I don't want to get your hopes up, but I think that awesome biker dude has a little crush on you.
I think someone has a crush on that awesome biker dude.
Well, I don't doubt it. That is a cool guy.
เอ้ยอีกอะจบแล้วใช่ไหม
ใช่
Man, nice ride. That really Jimmy Gibbs' car?
สวัสดี
Yeah, you got that right.
How's she handle?
มองอะไรกันอะไอ้แกอยู่ไหน อะ
A little to the left.
<laughs>
ตายหาไปเลย
I'm more of a bike man myself.
Really?
พอดีผมเด็กใหม่นะผมรุ่นสอง
What you riding?
Hey, car guy.
กลายเป็นปุ๋ยไปแล้วเนี่ย
Even the elevators are slow in the South.
แกโดนแทงกระทืบเหรอ
กลายเป็นปุ๋ยไปแล้ว
แกอยู่ไหนอะ
ไฟฟ้าไปหน้าเจอวะเนี่ย ขโมยปืนให้ด้วย
Spare around.
บอลมาเสพ
Go! Incoming!
เหมือนเดิม ไปพร้อมกันแล้วปลอดภัยสุดแล้วอย่าแยกกัน
อืม
พันไกลก่อนดีกว่า
ไกลแล้ว เรามองนี้ก็รอดแล้วครับมีคนช่วยเรายิงอยู่
ช่วยได้กินน้ำเถอะ
ก็ยังดีกว่าไม่มีอ่ะ
Hey, got a can.
แต่มันก็เมินแล้วหรอก
Watch out! I got this one!
เมินแล้วให้บอทเพื่อยิง
Watch out!
อย่างน้อยมันก็มีคนช่วยเราอะถ้าไอ้แก่ไม่ตายก็น่าจะดีขึ้นน่าดีขึ้นมาหน่อย
มีอันตรงไกลๆอ่ะเดี๋ยวไปเอานั่นกันในที่มันอยู่ในร้าน ร้านขายของร้านสะดวกซื้อใช่ป่าวะ
มาด้วย
ตรงนั้นละ
เอาถือว่าคนละถังเลย
คนละถังไง
That ain't right.
แล้วเฟิร์นมัน hunter จะลอกกูเลย
Look out! Got it!
เหมือนเก็บง่ายขึ้นเลย
Got it!
เราก็ไม่ได้เติมน้ำมันนะทำไมผีร้องบ่อยยัง
Nope.
จะเป็นเพราะว่าเราเก็บแหละไม่น่าจะนับแต่ที่เติมอ่ะน่านับแต่เก็บมากกว่า
อุ้ย Hunter จ็อกกี้ บอท
ตายแล้วเพื่อนลาก่อน
บอทมันยิงอะไรอ่ะ บอทยิงอะไรอ่ะ โอ้โห
ปอดไม่ชุบมึงเลยนะ โค้ดไม่ชุบ เพราะบอมบูลลี่กูเยอะเกินไม่ชุบเงี้ย
แทง โอ้ย
Holy shit, holy shit, holy shit.
เฟลอ่ะตอนนี้
มอบมอบไปแต่มอบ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 
มอบเลย บอทมันยิงอะไรอ่ะ มันยิงกูไม่ได้ยิงจ็อกกี้น่ะ มันรูเต็มมัน
เย็น
มันรู้เข้ากูหมดเลยเมื่อกี้นะมันไม่ได้เข้าจ็อกกี้เลยเมื่อกี้นะสักนิดเดียว
Do you think he's waiting for us?
เอามันสั่นไหม
Sure. Michelle and the biker dude sitting in a tree.
ไม่สั่นว่ะจอปกติ
เอาปกติยังไม่น่าใช่หรอกน่าจะยิงไม่โดนมากกว่า
Ellis!
Hey, man, I saw how you two were looking at each other.
แต่มันก็ยิงโดนแหละแต่จ็อกกี้ไม่ตาย
All right. While you guys were gone, I came up with a plan.
ไอ้ทางเมื่อกี้ก่อนน่าจะดีกว่าปะวะ
Should break up into teams.
เมื่อกี้รู้สึกมันเป็นทางแคบอ่ะ
Guys, your shirts. Everybody else, skins.
Let's get down there and fill ourselves up a generator.
สแตน บายเลยภาคหนึ่ง
ก็ไปทางเมื่อกี้ดีกว่ารู้สึกว่าเมื่อกี้มันไกลกว่าใช่ไหม
Look out!
ไปทางเมื่อกี้ไกลกว่าก็ไปทางเมื่อกี้กัน
I hear one of them spitters.
กี้แล้วโดนตัวปัญหาจับเต็มเลยอ่ะ
ไอ้กูปัดแล้ว ตีเหยียดตีโดนแต่ไม่รู้ทำไมไม่ตาย damage มัน
เอ้าจ็อกกี้โดนเลย ลุงดูโดนกันแล้วเนี่ยจ็อกกี้ โอ้โหหนักเลย
I get you out.
เลือด 70
Promise not to shoot me anymore?
อะไรวะแล้วมันมาเกาะ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
Thanks, I owe you one. Stop, guys.
เป็น Charger
I have to heal.
ไอโดน Charger
งูไง ไม่
Weapons.
มียาตรงเนี้ยมียาเข็ม
มันไม่
Grabbing a shot.
ค่อยไหนมันน่ารำคาญไปพวกเนี้ย
I'm feeling right.
นะ
ยิวได้ยิวเลยยิวเลย
มันน่ารำคาญถังน้ำมันมันเก็บ
I got this one!
เยอะอะ
รอตรงหน้าประตูก็ได้เดี๋ยวโยนมาให้
I got this one.
Got it!
จะเอาเดี๋ยว
โดน ซอมบี้เยอะว่ะ
ระเบิดรอแล้ว
I got this one!
บอทไม่ตามกูเลยอ่ะ
Nope.
เลยเก็บอีกสองอันอ่ะ บอทไม่ตามอ่ะ
Got it.
Watch out!
กลับไปเอาเพื่อน ถือว่าคนละถังไหม
ไม่นี่บอทมันไม่ตามกูไง
ติดอะไรเนี่ยติดอะไรเนี่ย
Got it.
พี่ หลังไอ้โค้ด มันจะโดดกู
I got this one.
โค้ดไอ้เหี้ยไอ้โค้ดอยู่ใกล้สุดแต่มันจะโดน
Boomer
เห็นแล้ว
Oh, what is this shit?
ดูกูหมด ดูกูหมด
โดนเลย ไหนเอ้ยโดนอีกแล้ว
ติดอ่ะ
หลายตัว Hunter เยอะจังวะ
ติดแต่ไม่ใช่กูเลยตีไม่ทัน
Let me heal you.
แทงเนี่ยแทงมา
เอ๊ะ
Nope.
ระวังรถอะ
มีหาถังน้ำมันหน่อย
เอ๊ะเอ๊ะรอไปทางนี้รอมาทางนี้รอมาทางนี้
ให้บอทช่วยยิง
นี่มานี่มานี่ พานอ่ะ
Smoker. Don't get hung.
ปีเตอร์อยู่บนป้อมไปข้างบน
This one.
อีสมันใช้ป้อมอยู่
เก็บแผ่นนี้ก่อนแล้วกันอีเลเซอร์ตรงนี้
ไอเลเซอร์
Got it.
มันเข้ามาในบ้าน
แล้วเราโค้ด โค้ด
มันมาเก็บเลือดนี่
เออสรุปถ้าเจอแทงต้องรีบวิ่งมาตรงเนี้ยให้ อีสมันเอาป้อมยิงไป ไม่รอดว่ะ
I got this one. Got it.
นะแอปติมันโยนอะไรให้วะ
I got this one.
โอ้ย
Jesus. Oh.
ทำไปไปมันไง
มองไม่เห็นเลย
ขอเวลาเป็นแบบ เดี๋ยวนั้นไม่ก่อนอะให้ ปันซิโซอี้มาช่วยยิง
Got it.
Gotta reload.
ชอบเลยปืนติดเลเซอร์เนี่ย
Got it.
อู้ Smoker โถเอ้ย
อะไรตรงไหน
กูหนีไม่นี่เสือกมาเจอตรงนี้ ตีเถอะ ไม่มาดักกูเลย เดี๋ยวต้องนะ Hunter มาอีกแล้ว
อ้อไปก่อนได้ว่าเดี๋ยวจะไปเก็บถังน้ำมัน
เออ
Got it.
ไม่น่าได้ปะ
เดี๋ยวช่วย
ไอ้ที่บอกไม่น่าได้คือแม่งโผล่มาตรงกูพอดีพอจ็อกอะ
Weapons over here.
I got one.
ติด
I got
มาเถอะอุ้มไปอุ้มไป เหลือกี่อันวะ อีกสองอัน
ไม่ฮิวบอทไม่ฮิวตัวเองวะ
Reloading!
Watch out, coach!
เติมเลยเติมเลยดูไปเติมถังน้ำมันเลย ไม่ทันแล้วครับเพื่อน
แทงมา
ข้างกูเลย
เติมเลย
รถไอ้เหี้ยมันตีรถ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 
เติมเลยไหม
เติมเลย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 
สองตัวแทงสองตัว กูยังไม่ยิงนะมีถังน้ำมันอยู่ ไม่ยิงอ่ะกูถือมีดกัน
ไปยิงถังน้ำมันแล้ว โทษโทษ
Hunter! Killer shot.
กำลังอ้อมไปหลังแทง
แต่เขาบังกูวะ
ติว ล็อกกันเลยตัวปีจิวอะ
Cover me.
ฮิวอ่ะฮิวอ่ะ ไอ้สัส
เดียวแล้วเติมเลย โค้ดไม่รอแล้วแหละ รอ
Oh yeah, that's what I'm talking about. I got this one. Cover me. Pouring. I got this one. Pouring this one in.
Y'all get ready now.
ครบอย่างวะเหมือนไม่ครบถึงที่เอก
Cover me. Filling the generator.
เติมเลยเติมเลย
I got pouring. Donate 10 more.
Reloading!
I got this one. I got this one. Pouring. Got it. Cover me. Filling The generator.
I got it.
Nice shot.
I'm a reload.
Just pouring this one in.
Reloading.
Just got it. Cover me.
เดี๋ยว
Pouring. One more can. Pouring this one in. Got it. Hey, nice shot. Oh! Oh! Gonna miss you, Coach.
มา
เอาสะพานลงอ่ะ
Reloading! Watch out!
หายแล้ว
Good one!
ช่วยไม่ได้วะ
อาก่อนเพื่อนกูมีเข็ม
เอาละ
มีด
เอาละ
ดู
ใครยิงกูยิงกูไหมอ่ะ ฉันตายเกือบตาย
ไม่ตายมันรอด
ไปแล้วแล้วทำไมสัตว์ตัวนั้นไม่ช่วยไอ้นิกวะ
ยิงไม่ทันไง ไม่ถึง
หรือไม่เห็น หรือไม่เห็นเออน่าจะไม่เห็น
ยิงไม่ตายแล้ววีเอสรอดคนเดียว
เกิน เกินไปบางทีอะ
เพื่อนกูหมดก่อน
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เราขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็สนุกมากครับเกมนี้ก็มีช็อตหัวร้อนก็มีบ้างนะครับแล้วถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปต่อไปด้วยครับ
ไม่มีอะ
ผมก็จะพยายามขยันลงทุกวันนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันครับเจอกันครับ